สวัสดีครับ Daily Card Energy วันนี้นะครับจักรวาลนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพลังงานศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะครับมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆบ้างนะครับผ่านกล้องไพ่นะครับหรือการ์ดใบหนึ่งในวันนี้นะครับเอาใบไหนดีนะ ใบนี้แล้วกันนะครับ อะไรจักรวาลมีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะครับ Far away place get ready for new horizons สำหรับไพ่ใบนี้นะครับ Far Away Place นะครับ Get ready for a new horizons นะครับ ให้นะครับ อารมณ์นะครับเหมือนการเตรียมตัวนะครับพบการเปลี่ยนแปลงนะครับใหม่ๆในชีวิตนะครับบางคนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับในเร็วๆนี้นะครับหรือให้คุณเตรียมพร้อมก็ได้นะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะครับในชีวิตคุณนะครับหรือคุณอาจจะเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนนิสัยเดิมๆของคุณนะครับที่มันไม่ดีนะครับหรือพัฒนานิสัยที่ดีของคุณนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนจากความซ้ำซากจำเจนะครับเดิมๆนะครับเรียนรู้อะไรใหม่ๆหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับออกเดินทางนะครับออกค้นหานะครับหากิจกรรมที่คุณไม่เคยทำหรือที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำงานอดิเรกต่างๆนะครับหรือเรียนคลาสออนไลน์ต่างๆนะครับนั่นคือการเพิ่มนะครับประสบการณ์ในการใช้ชีวิตของคุณนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับในครั้งนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับมันอาจจะเป็นบททดสอบเล็กๆนะครับในเส้นทางชีวิตของคุณนะครับให้คุณก้าวต่อไปพัฒนาต่อไปนะครับพยายามนะครับหาอะไรใหม่ๆทำนะครับพยายามอย่าทำอะไรเดิมๆครับถ้าคุณรู้สึกว่า อยู่กับที่แล้วคุณเบื่อนะครับลองเอาตัวเองนะครับไปออกไปข้างนอกนะครับไปเรียนรู้นะครับไปใช้ชีวิตนะครับต่างๆมากมายนะครับหาประสบการณ์นะครับเปรียบเสมือนการโล้สำเภาของคนจีนนะครับมันคือการออกเดินทางนะครับ ผจญภัยนะครับในชีวิตนะครับหาความสนุกในชีวิตนะครับในที่ห่างไกลนะครับในดินแดนห่างไกลนะครับบางคนนะครับให้คุณเตรียมพร้อมได้เลยนะครับ